หม้อเติบจริงโบซูเออไปเล่มาแล้วฮัลโหลโบซูฮ่าฮ่าวันนี้เราพาโบซูมาเที่ยวเที่ยวรัตภูมิครับ มากับร้านนี้ครับชื่อว่าร้านหม้อเติบครับ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงซอยข้างไปรษณีย์รัตภูมิครับ ที่นี่มีอะไรที่นี่เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวราดแกงนี่ครับแต่ว่าบรรยากาศดีเลยวันเที่ยงเที่ยงใครห้าละก้องกินห้าข้าวกินนะครับเราแนะนำเลยที่นี่บรรยากาศดีรสชาติอาหารก็ดีราคาก็ดีครับไปวันนี้ตั้งใจไว้ไปกินก๋วยเตี๋ยวพอไปเห็นแกงส้มไข่เป็ดก็กับไข่เป็ดหน่อไม้ดอง ก๋วยเตี๋ยวเลิกกินเลยครับหากินยากเลยแกงส้มไข่เป็ดนะ <laughs> แล้วทีนี้มีครบชุดกับตักก้องข้าวก้องหวานนุ่มหวานก็มีนุ่มถ้วยก็ยังแขวกกันลอยกินนวลเงือกลอยนี่ครับ ที่สำคัญสุดก็คือว่าบรรยากาศกับดีจริงๆทีนี้อาหารก็ไม่แพงใครอยู่แถวรัตภูมิหรือว่าห้าลานไม่แนะนำเลยครับบอกกันอีกสักทีเพื่อใครไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนให้จิ้มไปที่ location ที่อยู่ข้างบนได้เลยครับหรือว่าพิมพ์ Google Map คำว่าหม้อเติบรัตภูมิครับพบแน่นอนครับผม
ของใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควาย